สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับสำหรับวันนี้เรามีความคิดเห็นและก็เรื่องราวดีๆ มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาที่ช่อง Johnny There is something happen นะครับผมก็เป็น ชาวต่างชาติที่ได้อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับผมได้มาทำวิดีโอเกี่ยวกับรถไฟทางคู่นะครับ ซึ่งน่าสนใจมากเลยนะครับ ซึ่งนานๆครั้งนะครับจะมีชาวต่างชาติพูดถึงโครงการรถไฟทางคู่นี้นะครับ โดยโครงการรถไฟทางคู่นะครับ ก็เป็นโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญอีกโครงการหนึ่งนะครับ โดยในช่องคำอธิบายนะครับเขายังได้พูดถึงโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบินนะครับ รวมถึงโครงการ EEC นะครับ ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกด้วยเพื่อนๆสามารถตามไปดูวิดีโอต้นทางนะครับ ซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ตรงช่องคอมเมนต์นะครับผม ทีนี้มีชาวต่างชาติแฟนๆของช่องนะครับ ได้มาคอมเมนต์ไว้อย่างน่าสนใจมากมายนะครับผม เรามาเริ่มฟังคอมเมนต์แรกกันได้เลยครับ ท่านแรกนะครับได้คอมเมนต์ไว้ว่า ฉันชอบรถไฟแบบช้าๆ แบบเก่าๆในประเทศไทย และสถานีหัวหินสวยงามมาก คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับ เขาเขียนไว้ว่า มันน่าสนใจมาก แต่ฉันสงสัยว่ามันจะเสร็จภายในปี 2565 หรือไม่ อย่างไรก็ตาม คุณเป็นคนที่มีความรู้มาก ความคิดเห็นชาวต่างชาติท่านต่อไปครับ พวกเขาต้องการรถไฟความเร็วสูงจากกรุงเทพไปภูเก็ต เวลา 14 ชั่วโมงบนรถบัสมันนานเกินไป ครับสำหรับรถไฟความเร็วสูงสายใต้คงต้องรอกันอีกสักพักใหญ่ๆนะครับผม มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้ได้เขียนบอกไว้ว่า สำหรับรถไฟใหม่ที่จะใช้ความเร็ว 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถไฟจะเป็นคลาส 800 เช่นเดียวกับสหราชอาณาจักร สถานีหัวหินแห่งใหม่ได้รับการยกระดับ ซึ่งโครงการนี้สามารถอัปเกรดเป็นระบบไฟฟ้าจากสถานีกลางบางซื่อไปทั้ง 4 ภาค 4 เส้นทางของประเทศไทย คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อไปครับ ประเทศไทยกำลังทำงานอย่างหนักในการพัฒนาระบบรถไฟของพวกเขา ตอนนี้รถไฟฟ้า BTS ได้ต่อจากสถานีหมอชิตมาที่สถานีวัดมหาธาตุ ซึ่งห่างเพียง 5 นาทีจากที่พักของฉัน คาดว่าส่วนต่อขยายไปยังคูคตจะเปิดได้ภายในปีนี้ และนอกจากนี้ยังมีการสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูของรฟม.แต่เป็นระบบโมโนเรล ตอนนี้ฉันรู้ว่ากำลังจะสร้างอีก 3 สาย รวมถึงรถไฟดอนเมือง อู่ตะเภา ฉะเชิงเทราและชลบุรี Comment ต่อไปครับท่านนี้ได้มาเขียนไว้สั้นๆนะครับโครงการรถไฟนี้จะพลิกโฉมพื้นที่มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้ก็ได้มาชื่นชมสถานีรถไฟหัวหินนะครับเขาเขียนไว้ว่าเป็นสถานีที่สวยงามมาก มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปเลยครับ160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ นั่นเป็นความเร็วของแท็กซี่ที่ฉันนั่งจากสุวรรณภูมิไปถึงพัทยา 555 คอมเมนต์ต่อไปเลยครับ ฉันรักสถานีหัวหินฉันมักจะขึ้นรถไฟตอน 9 โมงเช้าและทานอาหารกลางวันด้วยเมนูต่างๆกับเบียร์ในราคา 99 บาทในอีก 4 ชั่วโมงครึ่งต่อมาและรถไฟขบวนเดียวกันจะออกจากหัวหินบ่าย 2และจะถึงกรุงเทพในเวลา 19 นาฬิกา มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกไว้ว่าเยี่ยมมากจอนนี่จอนนี่ก็คือเจ้าของช่องนั่นเองนะครับ ฉันคิดว่ามันจะเหมือนกับรถไฟฟ้า BTS ที่ต่อกับห้างและโรงแรมตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในเกาะเต่ามาเป็นเวลา 5 ปีแล้วและมันก็ปลอดภัย คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้ได้มาบอกไว้ว่า หวังว่าทุกอย่างจะกลับมาปกติในไม่ช้านะฉันจะบินมาจากเพิร์ธไปยังจุดพักผ่อนหวังว่าเราจะพบกัน มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปเลยครับท่านนี้ได้มาตั้งคำถามไว้นะครับว่ามีเมืองชายหาดที่ยังไม่ได้รับการพัฒนาอื่นๆอีกไหม มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ใช้รถไฟความเร็วสูงฉันไม่อยากนั่งเครื่องบินอีกต่อไปแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันได้ไปประเทศไทยในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและเดินทางไปหัวหินโดยรถไฟซึ่งฉันว่ามันก็โอเค แต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือการพัฒนาทางรถไฟนี้มีการใช้เงินจำนวนมากของจีน คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้ได้มาชมสถานีนะครับว่าสถานีสวยงามร้านค้าและภัตตาคารช่างยอดเยี่ยม มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าประเทศจีนใช้เงินหลายพันล้านดอลลาร์จากกัมพูชามากรุงเทพและชายแดนมาเลเซียเพื่อให้รถไฟขนผลผลิตของพวกเขาเห็นได้ชัดว่าพวกเขาขนส่งตู้คอนเทนเนอร์คุณสามารถมาดูได้ที่ขอนแก่น Comment ท่านต่อไปครับท่านนี้ได้มาเขียนแบบตลกๆไว้นิดนึงนะครับ ตั้งแต่ดูวิดีโอของคุณ ฉันเลิกไปพัทยาและไปหัวหินแทน ซึ่งเหมาะกับฉันมากกว่า เพราะฉันชอบปาร์ตี้แบบ 24 ชั่วโมง ฉันชอบกินเบียร์ และเมื่อไปถึงที่นั่น ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าค่าเงินออสเตรเลีย ตกต่ำมากแค่ไหนที่นั่น เมื่อ 6 ปีที่แล้วฉันไปครั้งสุดท้าย ฉันสามารถแลกได้ 33 บาท ครับผมสำหรับณตอนที่ทำวิดีโอนี้อยู่นะครับ วันที่ 10 เดือนพฤศจิกายน 2563 นะครับ 1 ดอลลาร์ออสเตรเลียสามารถแลกได้ 22 บาทกว่าๆนิดๆนะครับผมก็ถือว่าค่าเงินบาทได้แข็งตัวมากขึ้นเยอะเลยทีเดียว มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ท่านนี้ได้มาบอกไว้ว่า ดีใจมากที่ได้เห็นการก่อสร้างในประเทศไทย ซึ่งมันทำให้ฉันรู้สึกว่าออสเตรเลียกำลังถอยหลัง ตั้งแต่ฉันเป็นเด็กออสเตรเลียหยุดการพัฒนา และดูเหมือนว่าคนที่มีอำนาจไม่ต้องการประสบความสำเร็จ คอมเมนต์จากชาวออสเตรเลียก็จะเยอะนิดนึงนะครับ เนื่องจากเจ้าของช่องน่าจะเป็นชาวออสเตรเลียนะครับผม มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ว้าว การพัฒนาการท่องเที่ยวไทยดีขึ้นอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อไปเลยครับผม นั่นเป็นปัญหาสำหรับการเดินทางไปยังภาคเหนือและภาคตะวันออกของประเทศไทย คุณอาจจะเข้าถึงได้ยากในทางบก ในขณะที่ภูเก็ตคุณสามารถขึ้นเครื่องบินไปได้ เครือข่ายรถไฟที่ปลอดภัยจะยอดเยี่ยมมาก ฉันหวังว่ามันจะไม่เปลี่ยนประเทศไทยมากจนเกินไป รถไฟช้ามีเอกลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งมันดีสำหรับทุกๆคน คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ท่านนี้ได้มาพูดถึงประเทศจีนอีกแล้วนะครับผม เขาบอกไว้ว่า ฉันเชื่อว่ามีเงินจำนวนมากจากประเทศจีน ที่ทำให้นักท่องเที่ยวจีน ประเทศไทยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของจีน รัฐบาลไทยกำลังเลิกใช้เงินดอลลาร์ คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับ ทางคุณจอนนี่เจ้าของช่องนะครับ ได้มาตอบไปว่า ประเทศไทยไม่ได้ตกลงกับจีนนะ พวกเขาลงทุนเอง คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ก็พูดถึงประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาเขียนไว้ว่า สิ่งที่น่าสนใจคือจีนให้เงินกับโครงการ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วราชอาณาจักรจะต้องจ่ายเงินคืนจีนเป็นจำนวนเท่าไหร่ ระบบรางใหม่นั้นดี แต่มันราคาเท่าไหร่ ซึ่งทางเจ้าของช่องก็ได้มาเขียนตอบไว้ว่าดังนี้นะครับ ประเทศไทยไม่ได้ตกลงกับประเทศจีน ประเทศไทยไม่ได้ต้องการขายโครงการเหมือนกับลาวและกัมพูชา ครับขอเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะครับผมสำหรับโครงการที่เกี่ยวข้องกับจีนก็มีเพียงโครงการเดียวนะครับก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูงกรุงเทพ
ไทย เป็นศูนย์กลางการ ภาค ในกระทรวงคมนาคม
นครราชสีมาหนองคายนะครับผม
ช่วงกรุงเทพมหานครหนองคาย
ซึ่ง อาจจะต้อง กู้เงินจากจีนตามสัญญานิดหน่อยนะครับผมก็คือแลกเปลี่ยนกันนะครับแลกเปลี่ยนกับการถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับซึ่ง
ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพมหานคร ราชสีมาความเร็วสูง ช่วง คาย ระยะที่ 1 ช่วงกรุงเทพมหานคร
เงินกู้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากเงินงบประมาณแล้วก็การกู้ในประเทศนะครับอย่างที่เจ้าของช่องได้มาชี้แจงนั้นเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้วนะครับผม
นครราชสีมา 250 ใช้งบประมาณ
มาต่อกันที่ Comment ต่อไปนะครับท่านนี้ Comment ไว้ได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับเขาบอกไว้ว่า มันน่าทึ่งมากที่ประเทศไทยทำอะไรเกี่ยวกับระบบขนส่ง ฉันเห็นประเทศไทยตั้งแต่ยุค 70 ตอนนี้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลงไปมากดีบ้างแย่บ้างก็เหมือนกับประเทศอื่นๆแต่ฉันคิดว่าประเทศไทยมีผู้คนที่ยอดเยี่ยมกว่าประเทศอื่นๆที่เคยเจอมา มาต่อกันที่อีกสัก Comment หนึ่งนะครับท่านนี้ได้มาบอกไว้ว่ามีค่าใช้จ่ายหลายพันล้านดอลลาร์สำหรับการก่อสร้างเครือข่ายรถไฟจากมาเลเซียไปบางซื่อซึ่งเป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียจริงๆแล้วใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผม มีเรื่องราวมากมายที่ให้พูดคุย ครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของ Comment นะครับของชาวต่างชาตินะครับในวิดีโอที่เขาพูดถึงโครงการต่างๆนะครับโดยเฉพาะโครงการรถไฟทางคู่นะครับผมซึ่งก็หาได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับในช่อง YouTube นะครับผมยังไงฝากไปดูได้นะครับวิดีโอต้นทางซึ่งจะแปะไว้ตรงช่อง Comment เช่นเคยนะครับผม ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปจาก Up Comment นะครับอยากให้ผมแปลคลิป แปล Comment นะครับจากวิดีโอช่องไหนสามารถแปะลิงก์ไว้ในช่อง Comment ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ